งานแบบนี้นะผัวมาพามาเที่ยวคือจ้างเอาเด็กน้อยมาปล่อย
ขอให้พวกเจ้าให้มารับเอาความบุญ และนางพิทยา
นี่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 
ก็บ่เคยลืมคุณในไปหาแม่แดงผู้เด่น ผู้
เขยเมืองเฟืองครับผม สบายดี
สบาย
จาก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สด็จกันโดยธรรมากันบัดยกออกขอ
วันนี้เขามาเที่ยวงานเนาะ
มาเที่ยวงานอัน
สถิตติดเถื่อไปเมื่อบ่ลืม
อยู่ไส
อยู่ห้วยเม็ก
ลาย เมื่อได้ข้าหวย
ห้วยเม็ก เป็นงานอะไร
ไล่กับไอ
นมัสการพระธาตุพนมจำลองครับอยู่ห้วยเม็ก
ฟัง ดังกันเด้อ
งานใหญ่ครับ
เจ้าเห็นทางข้างถึงสวรรค์ให้ญาติกับมาทีละ
น้องหงก็ต้องขอบคุณแม่แต่ห้วยเม็กเนาะเป็น เอฟซี
อยากให้อวยพร
เมื่อวานนี้แต่
ได้แนะนำเข้ามาเนาะ
อยากบอกเพิ่นเขียนดีมาก
เมื่อเมื่อวานนี้อันแม่แต่เพิ่นไปธุระทางคำม่วงผ่านหน้าลานไป
ใจประสงค์อยากจะให้ โคศกละไมอวยพรให้แก่ท่าน
แม่แต่ก็เลยแวะเอาของฝากไปฝากน้องหงแล้วก็เลยให้ชวนให้น้องหงมา
อย่างไรก็ให้บอกมา
มาเที่ยวงาน
เอ อ
เพราะว่าน้องหงเพราะว่าน้องหงมักไปเที่ยวงานน้องหงก็เลยเพิ่นก็เลยไปแนะนำให้น้องหงมาจ้ะ
ครับได้เลยได้เลย
ครับ นะครับ ไปย่างเลาะเบิ่งงานนำกันครับว่ามีอิหยัง
หายโศกหายโรคหายไข้
น่าสนใจบ่ เดี๋ยวสิพาน้องหงไปย่างเลาะเล่นของเล่นนำครับ
เอาแม่สุวรรณเนี่ยแม่สุวรรณ
ต้องขอบคุณแม่แต่ที่บอกให้น้องหงมา เพราะว่า
นี่วัดเอา
มื้อนี้มาก็ มาเห็นงามหลายเนาะ
วันนี้มันอยู่ไหนวัน
<laughs> น้องหงมากงานแบบนี้แหละ
พระธาตุพนมจำลองเนาะ
น้องหงก็บ่เคยเห็นเนาะแต่ที่รถเมื่อผ่านมาเมื่อกี้เห็นช้างมันบ่ไอ้
ย่าละกันเลย
แม่น
ใช่เสื้อครู
เอ่ออันนี้ว่าจะ
เสื้อครูกุจจี ไม่ใช่กุจจีนะคนจน
ไป
นะครับ ไปเบิ่งงานนำกันครับ
วัน บัดเด
ไอ้ช้าง
เป็นจังได้ละพี่น้อง
เอ่อสร้างมาเลี้ยง
เป็นอย่างวะ
นักบารมีทั้งหลาย
งานแบบนี้นะผัวมาพามาเที่ยวคือจ้างเอาเด็กน้อยมาปล่อยเลย
คุณตาคุณยายโทสติ พร้อม
งานพระธาตุพนมจำลอง
เพื่อดีจงใจถามผู้บานจะ ประกาศตรงเมื่อนี้จิตจำนกพี่น้องมาเอาบุญต่างกระทรงหา นั่งกิจยาผู้เป็นมาถึงแล้วเอาบุญฝากไปหาทั้งบิดามารดาญาติผู้ตายแล้ว ฝากผู้นี้ไว้ให้อะไรโออยู่บ่เศร้า สาธุ ขอให้พวกเจ้าให้มารับเอาความบุญนะ และนางกิจยา
นี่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 
ก็บ่เคยลืมคุณในบาทไปหาเจ้า ให้มาเอาของตอนมาเอาของบุญตาเกิน ขอเชิญชวน
นี่บอก
ลาคุณขอ
จับนี่ล่ะ
พอหอม
อยู่
ให้ได้ไปสวรรค์ให้ไปโยสันฟ้า
สร้างไงครับ
เด้อหอหอม
น้องหงย่าน
แห่งด้วยแห่งนี้คุณพ่ออยู่พร้อมในบารมีเด้อวัน
บ่ย่านดอก จับไปเลย
ครั้งแรกได้จับ
บันสวรรค์ฟ้า
ป้อนเลยครับ
ให้ลูกหน่อย
บอนที่ไม้
อันนี้ชื่อยังอ่ะ
คนละ
น้องมะลิ
น้อ
ให้กินว่า
ง
ปันจิ้มพร้อม จิ้มชุดน้อยพร้อม
ขอให้สำเร็จจงสำเร็จ ว่างั้นนั่ง
ยาก
น้องน้องถามให้อยู่
สาย อาจดวงดีเป็นมากตัวนี่นั่งสายอาจดวงดีเรียกว่าฝ่าฝนไปหาเม็ดแดง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ผู้เด่น ผู้เด่น
บาย
เด่นแกงนะผู้เด่นแกงว่าท่านแม่แดงผู้เด่นแกงเด้
ตาหักครับสร้าง
ชื่อน้องมะลิ
อ เรียกว่า เป็นบุญหลายที่นั่งสาย
ให้แรกบ่
ฮะ
มามอบใจกัน
เคยจับใจเดียวบ่
ครั้งแรก
ปวดเปิด
<laughs> สั้น
ด้วยโอกาส วางปัจจัย
ยาก
โอ้งานใหญ่อยู่เด้อนี่เนาะ
แล้วสิ่งใดดีกันจันขอบุญกุศลนี่ขอให้แม่แดงเด้อก็ได้ขึ้นสวรรค์ป่าบนทีหวังเด้อว่าสันจึงปักเด้อ
งานพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็ก
เออสี่สิบบาทขออำนาจบุญกุศลแห่งนี้จงนำปกป้องรักษาเอาให้คือดับดังเดิม
ตอนนี้เราก็อยู่
ให้หมุนเสริมหมุนอยู่ให้หมุนสู้หมุนสวยให้รวยรวยให้ก้าวหน้า
ในทางเข้างานบ๊ายบาย อันนี้คือทางเข้างานแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งในงานกันนะจ๊ะว่ามันจะมีอย่างแน่
ไปเลยกะยาถอย คือมีสุวรรณบ้านน้องแมงคู่เอ้ยน้องเดียว และต่อมาคุณสายฝนพุ่งเปียว
พระธาตุพนม
เพิ่นกับว่าวมารวมบุญห้าสิบบาทสาธุเด้อขออำนาจบุญส่วนนี้ อยู่ซอยสนอง ว่า คนในดีขึ้นไปสีกูสู้
หากินข้าวรอบานนี้
ให้ดีงามให้
เราลาตาลีบ่
มาไปใกล้ให้หอดเย็น
ลาจิตใจได้ง่ายว่าอยากเก็บตัวอย่างมันเราเสียสีอย่างแฟนแฟนเขา
ตัว กระยานเห็นเห็นกระยานโว่า
บอก
ของจังไรจะบ้านป่าให้ทุกข้าวทุกทีตั้งแต่บัดนี้
ฟัง ลำเอา เสียบ่สั่งหาต่อเมียตอนบ่ทันเดียวพี่บอกอยู่คนเดียวไปหาลำยุบยัง
ให้มีนาว่าเส้นป่า ป่า
โป่ง
ไม่น่าเอาบ่
ตอนนี้ก็คือว่าสิบ่มีเอาแต่จักหน่อยสิอยากได้ บ่ฮู้สิเอาหยังเนาะเพราะว่า มันบ่มีหม้องใส่แล้ว
เอ๊ะเสื้อผ้า
เอาบ่ ใส่แบบนี้เนาะ แต่งตัวแซ่บๆ
กางเกง
สิ่งที่บ่เคยมี บ่คือบ่
ตาหักเยอะ
ฮักวะ หัวเราะซื้อได้นั้นเนาะ เอาเสื้อตัวน้อยจ้าฮักวะ
ไปเบิ่ง เดี๋ยวงานครับ ที่ขาดบ่ได้คือเสื้อผ้าครับ ได้แวะทุกร้านแท้
เบิ่งเบิ่ง YouTube มันเป็นยูทูบเบอร์
เขยเมืองเฟืองครับผม
เออน้องกรุงศรี อยู่น้องกรุงศรีเป็นนั่นแหละ
ครับ เขยเมืองเฟืองครับ
อ๋อ
ช่องเขยเมืองเฟือง
เออ ยังว่าข่อยสังเกตบางเย็น
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ไข่บ่สังเกตเบิ่งหน้าแล้ว
ครับขอบคุณครับ
เอาแม่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนพาลูกพาลูกไปมันว่างานมัน
ใช่ค่ะ
พาลูกไปงานมันเด็กกันว่า
หลานค่ะ หลานใต้ค่ะหวานได้ลูกค่ะ
ร้าน
เห็นอยู่เห็นอยู่
ค่ะ
จับไก่กับ แม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
บ้านอยู่หนองกรุงศรีครับ
น้องกรุงศรี
ร้านร้านแบบเกา
ร้านหมูกระทะ
มาเปิดร้านหมูกระทะนะ
ลูนค่ะร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะนะ
ครับ
เออร้านหมูกระทะเริ่มเปิดหมูกระทะ
เออ
ยังจำได้
เล่นบ่
ฮะ
<laughs> เล่นอยู่บ่
เห็นอีกแล้ว
<laughs>
อ้าดอก อายุวะ
เล่นเบิ่งเพื่อได้
บ่แน่ใจ <laughs> หลังวะ
เออเจ้าของเล่นเลยเพื่อได้
หลองอีกแล้ว
พาน้องหงมาเสี่ยงดวงอีกแล้วครับ
ถ้าดอกเดียวนี่ได้อยู่ ดอกเดียว ร้อย
ดอกเดียว
สามดอก
ยาก
เอาค่ะ
เบิ่งครับจะได้อีกบ่
บ่เชื่อหรอก
โอเค อ่าอีกดอกหนึ่ง มาดอกหนึ่งอันนี้
เอาลูกเขา
ชุดสอง ติดใจครับ ดอกแรกแตกสองเนาะแต่ว่าบ่ได้เฝ้าไปดอกหนึ่ง ป่าสามดอกแตกสองครับ <laughs> เอาไม่บัดเดี๋ยวเอาแก้มือเอา
แล้วแก
อ่า อ่า <laughs> ได้แล้ววันนี้ ได้ไปก่อนเนาะ ไหน
ค่ะ
เอาไหน
ค่ะได้แล้วค่ะ เอาไปทางไหนต่อ
นี่ข้างใน ข้างในเป็นของเล่น แล้ว ย่างเบื้องในวะเพื่อพาหลานมาเล่น
เห็นเอามือแมน
นั่นน่ะ
<laughs> พอพอลูกมันแบบลูกมันอย่างนั้นเห็นไหมเอาอีกบ้าคนเอาอีกบ้า
<laughs> ของเล่นหลายตลาด รักวะ เล่นว่าไอ้เล่นน่ะ นี่สามดอกยี่สิบ อืม
เอาครบสีเลยบอก
เอา สีดำกับสีเขียวก็ได้
บ่เอาเอาอะไรเอาสีนั่นเลย
หาเลือกเลย เล่นกันละแม่ละติดใจ เอาอีกเลยไอ้กินทั้งดง
สีแดง
สีแดงน้ำ จ้ะ เอาไปกินมาเห็นงานนะ เพราะว่าน้องก็กินน้ำเยอะ ร้อยยี่สิบแปดบาท แซ่บครับซื้อไปกินรอบก่อน เอาไปกินเล่นมองเห็นงานครับ กะละแม
เอาเอาแบงค์เอาแบงค์นี่
ได้แล้วครับ
รองเท้าเด็กน้อย
เอ๊ะรองเท้าเจ้าของนง
คันได้ คันได้เมื่อลาวมาซื้อมาให้เขา
ครับ
ลองสวมดูได้เลยนะคะ มันที่สูงกว่าเก่า
เป็นสีขาว
น้องมันจะสูงกว่า
ลองสุบเบิ้ง เอาไปใส่กับสิน สินไหมเรา
เป็นร้อยสามสิบเก้า
แม่นครับเพราะว่าเข้ากัน
แต่ว่ามันง่ายกว่า อันนี้จากเกาหลีค่ะแต่ห้ามเป็นที
พาน้องหงเบิ่งรองเท้าอีกครับ เอาไว้ใส่เพื่อได้ไปวัดไปหยัง งามๆครับ
ก็ประมาณสี่สิบไหมคะ สี่สิบไหมมันถึงจะอันนี้พอดี เพราะว่าบางทีเท้ามันมันรองเท้ามามันคนละอันนั้นกันบางทีไซส์เรามันอาจจะไม่
มาเลยครับมาเที่ยวงานพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กครับมีวันที่เก้าหาวันที่สิบห้าครับผม ของเดือนกุมภาเนาะครับ มาเที่ยวนำกันนะครับผม ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อันนี้
ไปแล้วมา ไป
เอามีเสื้ออยู่แล้ว เอาว่าเสื้อไง
<laughs>
เปล่าไม่ซื้อซื้อแบบนี้เขาเราจะสั่งให้เจ้าของ
ไอ้บ่ได้ใส่ชุดขาวดอกมันเปื้อน
อันนี้เป็นงานอันนี้กระเป๋าเงิน คือ ก็เห็น อาหารมักเพิ่น เข้าไปผู้แขนบ่
จ้ะ
รอครับ
วัยรุ่นนะความม่วนกันละเกิด
มาร่วมทำบุญ ทางคุณก็มีนะครับเด้อทางคุณ
มาแรง ความม่วนความซื่น
ไฟตรงขามเป็นก็มี
ของพี่น้อง
กองบุญเท่าครับจุดทำบุญกันละครับ
สำหรับอื่นนะครับ
มีท่าน
อืมมันก็
ตู้ไฟถึงโซคุณครับอันนี้
ธรรมดาเป็นมือเป็นมือไป
พี่น้องคนใดที่ประสงค์ส่ง
สำหรับมือนี้ มีคอนเสิร์ตสิบเอ็ดเนาะ
บุญไปท่านส่งหยอดตู้ครับหยอดตู้เป็นของ
ชมฟรีหมอลำคณะ
ตู้ไปจะมี
ศิลปินภูไทย
เป็นมาเนาะกับ
วิเด็กชายอะไรครับ
พอพระเอกจื้อไปแล้ว
ครับ พระธาตุพนมจำลองเนาะ
ครับ นะครับกับขอบคุณท่านหมอลำเนาะ
สวยงามมาก
หันนะคะ
เด็กชายเป็นหมอลำฟรี
เด็กชายอะไร ปิยพัฒน์
มัน เสียงอะไรกันกับแจ้งกันนิดหน่อยมัน
เบนบอก โอ้ปิยพัฒน์
ขอบคุณ
โอ้ยมีความสามารถอนาคตจะได้เป็น
เป็นเป็นนั่นเองกับท่านเอกนะครับเรา
เบิ่งมาแต่
ทหาร
ความดีข้าเป็นว่าเนาะ
ว่าสิบ่ฮ้อนแต่ก็ฮ้อนอยู่เนาะ
เป็นนายพลในพันละวัน
สาธุเด้อแม่เด้อขอบคุณอนุโมทนา
ได้อย่างนะ
อันนี้
บุญกับคนร่วม
เจ้าของไหน
ต้องหันก็ลงในตัว
ทำบุญ ได้
เจ้าของฝาโปง
เลย
ศรัทธา
หลานชายหลานชายโอ้ยมีความสามารถหลาย
ในการกุศล ไปกราบไปจำเพิ่นนะครับเด้อทางหมอลำก็ได้
หยอดตรงตู้เรียบร้อย
ครับพี่น้องเรา
ปิยพัฒน์คำแก้ว
อันนี้บอก
การบอกเดียวเนาะ
เด้อลูกหลานเด้อเลี้ยงง่ายโตไว้เด้อให้เบาเร็วๆเบาง่ายฟังความ
คุณตาวี่กับคุณตา เยี่ยม
อะไร
นาแขน
เห็นท่าใด
มากราบถวาย
ผู้มีใจไปแล้วเป็นยินดีท่านต่อ ผู้เป็นมีจิตใจเลี่ยม เยี่ยมประจันเต็มหน่วย
ครับ
เพิ่นได้มาก่อนสร้างกุศลตั้งร่วมกันเด้อให้สุขสันต์ความ
แจกน้ำมนต์
เป็นแขนข้อ
ผมเปียกเลย
ดังนั้น
ผูกแขน
เราก็
ผูกแขนกับหลวงพ่อ
ให้ได้ทำทุกอย่างได้ทำบุญให้
ครับ หลวงปู่เพิ่น เช็ดน้ำมนต์ให้นะครับผูกแขนนำกัน
ตามพุทธศาสนาของตนเองนะครับ
เพิ่นเลยเคาะน้ำมนต์ให้
ทางนี้ ทางนี้งาม
พี่น้องท้องถิ่นสยามผู้ใจงามใจดีเพิ่นได้มา
ครับพระธาตุพนมจำลองงาม
อย่างน้อยก็ได้
ถึงแล้วถึงจะเขียวห้องโฆษณาประกาศเป่า ให้เจ้าพี่น้องได้มาร่วมทำบุญจังว่าแล้วไปกำพุนผ้ายับขยับโด
ๆนะครับก็จะพากันเดินทางกลับแล้วเนาะ
ให้คนดูคนชมกับครูเรื่องที่ไว้ปัตภีทั้งใต้บาดาลสถานที่ที่ได้แต้มเขียนรูปครั้งที่เอานั้น
เพราะว่านี่ก็ฟ้าครึ้มผมก็จะได้กลับไปเฮ็ดงานครับผม
งาน
ไปเข้าสองสองจำส่วนสน
งานแบบแต่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ก็ว่า ส่วนหลายก็จะมาเบิ่งพระธาตุนี่ล่ะจ้ะพระธาตุงามหลาย
เพดานบนที่ได้แต้มเป็นรูปเทโว รูปจักโกอัมบรินสีดังต้องวิมานแก้ว
ทางนี้โอ้ โซนทางนั้นจะเป็นอันขายผ้าถุง
ครับพี่น้องหาสิ่งไหนก็จะได้อย่างนั้น นั่นคือ ยาวะมาสีหลังเข้ามาขอบูชาพระรัตนตรัย ได้กราบได้ไหว้ ได้ปฏิบัติการ ได้บูชา
บ่เข้าทางเขา ทางเขายังบ่เข้า
มือนี้หากเป็นวันเต่าเอาบุญละคุณทานโอ้ยตั้งข้าราชการขึ้นลางานเพิ่นในมาหอดเดียวได้มาร่วมบุญ ขอบพระคุณเด้อท่าน ทั้งข้าราชการผู้ถูกทานทั้งตำรวจทหารข้าราชการทุกท่านมาที่จะแค่นี้
อืม
มีห้องโอ้ย
เป็นบารมี
แมน
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าชุดเอียงอ่ะ
ก็ชมชอบ ได้ประกอบก่อสร้าง
สุดผ้าไหม
ผ้าไหมอันนี้ของ
ทั้งกับศาสนา
ไหมแพรวา
ของกาฬสินธุ์ว่ะ
ขอให้ครอบครัวเพิ่นนั้นให้สุขสันต์ในตลอดปลอดภัยทุกด้านบ้านนา
แมน
ไม่เคยเห็น
ในรำงาน ให้สมหวังสมมุ่งไปอยู่ให้สว่างไว้ เงินของเพิ่นก็ให้ได้ชวนรวมชักชาว
ธนาคารสปปลาว
เงินข้าราชการผ่านไป
โอ้อยู่ลาวบ่
จ้า
อยู่แขวงไหนนี่
ให้ดีด้วย
แถวยังจัด
ขออำนวยพรให้
โอ้อยู่เวียงจันทน์ โอ้ยแม่ไปขายเครื่องอยู่ลาวตั้งโดนเด้ ไปขายอันเครื่องนันทกาแม่เคยเห็นบ่
ไปมาพระธาตุ
ทีมนันทกาไม่พี่ไปแม่ไปขายที่นู่นไปเจ็ดปี
เขา
ไปขายเครื่องเครื่องสำอางนันทกาน่ะ ถ้าถ้าไปเวียงจันทน์ไปขายมานันทกาเขาจะหูจากเบิร์ด
โย
ไปตั้งแต่อัตตปือ ปากเซ ไปเบิร์ดทางเวียงจันทน์
ไปทาง ทางภาคใต้แล้วก็มาเวียงจันทน์
แม่แม่ติดขามท่าแขก
ทางภาคแขกแทนมุกดาหาร
ขับรถมาเองบ่ลูก
หมอผมอยู่หนองกรุงศรีนี่ครับ
อ้าวบอกเออได้แฟนทั้งนี้บอก
อันนี้
ครับ
เออ
ถ้าเวียงจันทน์ใส่จะสวยมากจะเป๊ะ
โอ้พี่น้อง
เข่าเข่าเข่า
หอด
สุด
เพราะว่า
มาก
ลาว
อ่านบ่มันบ่คือทางพูด
อย่าง เออบรรดาญาติใจ
แปลกตา
เอาไปใส่บ้านเวียงจันทน์
คงสนใจเสื้อผ้าฝ้ายครับ
เป็นบุญบารมีสูง
ทางนั้นจะเป็นผ้า
ผ้า
ส่วนเด้
ไหม
ผ้าฝ้ายผ้าไหมของกาฬสินธุ์นี่แหละ
อขอให้มีอานิสงส์ทุกท่านละเพื่อบ้านให้สงสัย
ส่วนมากไอ้ บ้านเขา ถ้าเป็นผ้าไหมน่ะ
ทางนาพระธาตุนี่ละได้
คนจะบ่ค่อย ตัดเป็นเสือนอกจากสั่งนะสั่ง
มาเอาบุญใหญ่รับกันเด้อ
มา
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิใส่ผ้าฝ้ายผ้าพื้นเมือง
ทำบุญสุนทานรวมกันวันนี้
แต่ว่าผ้าเวียงเป็นผ้าไหมเบิด
บูชาชุดผ้าไตร มาลา
งาม
นี่
ที่ออกได้
เยอะ
อ้ายฮู้ดีเนาะ
เพราะว่าจะเป็น
ครับ
แปลกตาเลยค่ะมาเบิ่ง
รูปเป็นท่องนี่แหละ
ฐาน
เข้าเลย
มาเด้อครับมาเที่ยวพระธาตุพนมจำลองอยู่ห้วยเม็กครับ
ต่อไปทางด้านหน้าพระธาตุ
ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์โอท็อปครับผม
ไป นมัสการ
โอท็อปห้วยเม็ก
พระธาตุพนมจำลองและก็
มาเที่ยวงานพาน้องหงมาเบิ่งผ้าไหมผ้าฝ้าย
ขอพร ขอความ
ของทางจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
ตั้งใจของพวกเราเรามาเมื่อนี้ก็ต้องการแนวใด
งามๆเลย
ขอให้ครอบครัวของ
ผ้าไหมมากผืน
ทางนั้นลูกอันทางนั้นบ้านลูกอันลูกกระตั้มจังสิแหละตั้มเอง
ข้าพเจ้า จงอยู่เย็นเป็นสุข
บ่
อย่ามีทุกข์อย่ามีภัย
ทอเองแต่ว่ามันจะเป็นผ้าไหมเลย
เท่ากับปรารถนาเอาอย่างใดยัง
อืม นี่ผ้าไหม นี่
เพื่อนก็ยังว่า
ไอ้ ทั้งเวียงมันสิมักแดง
มาหอดแล้วที่เป็นแก้วหน่วยโพดมาเอาบุญเบอร์นี้ขอแก้วอยู่ในหัน
เนาะทั้งลาว
คนกันไว้ ปะปนกันไว้ มือหนึ่งดีมือหนึ่งลาย
งามอยู่แต่ว่าจะเอาไปใช้ใส่
มือหนึ่งเป็น
นี่ท่านได้ตัดด้วยทีนี้
มือหนึ่งเป็นม่านนั่นมันคือว่าเป็นคน
ตัดแล้ว งาม
สวยค่ะ
เออเทิงใจดีเทิงใจให้ นี่มีความโลภ
บ่
งามเยอะ
มีความเอาเปรียบอยู่ในใจนั่นคือคน
ผ้าไหมแพรวาค่ะ
แต่ เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขายังน่าดู
กำลังสิกลับแล้วครับ
ส่วนที่ชั่ว
ซื้อหอยทอดไปฝาก
อย่าไปรู้ของเขาเลย
พี่สาว กับน้องอยู่ร้านน้ำครับ
อย่าหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่าเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย
เริ่มแดดออกแล้ว
เหมือนเที่ยวหา
แม่น
อยากมาเบิ่งยามแลงนี่ก็สิงามเนาะมันเปิด
หนวดเต่าตายเปล่าเลย
เวลาบ่ายสองบ่ายสามเริ่มมีแดดแล้วครับ
ไฟ
เคยมองเสียดีมี
เมื่อกี้ยัง บ่ค่อยมีแดดปานใดเพราะว่าอากาศดีอยู่เมื่อกี้
วิสัยทัศน์หนึ่งมองกว้างสองคิดไกล
ตอนนี้ก็แดดออกแล้วเนาะ สิร้อน
สามไฟสูง
มันหอยทอด
ห้าทำตัวแข่งกับสังคม
เรียนใต้
เลือกเลย
เอาเอารุ่นไหนเอารุ่นนี้บอก
เอาหน่วยแรกก็ได้ปะ ไม่จะเอาหน่วยไหน
วาง
อืมก่อนกลับ นอกจากได้หอยทอดแล้วก็สิเป็น
จบ ได้
ทุเรียนครับ <laughs> เพิ่นอยากของมักเพิ่น
เรา จะหลอก ทุกครั้ง
สองร้อยแปดบาทบ่
เอาเอาตังค์มา
เราไม่ขาดหรอกทุกคนได้
มีเงินหน่อยอยู่ในกระเป๋าไอ้ค่อยเปิดเอา
ความหายนะของชีวิตเธอของเราของชีวิตเธอ
หาทุเรียนจะเข้าครับแล้วก็สิกลับ
เรา แม้กระทั่งตัวเอง
ของอยากเพิ่น
รักดีถาม
หอมๆเลยครับ
รักชั่ว
ทุเรียนหนึ่งโล
คน
สำหรับน้องหงส์
รักงามให้ เออ เห็นพี่น้องคนหลั่งไหลทำบุญบูชา เอ่อ ทางคุณได้มาบูชาขอเพิ่มค่าบารมี เออพระธาตุพนมจำลองเฮาออกงามให้ได้เด้อปัจจัยหลวงพ่อตั้งโอ้ยมาแต่ใส่น้อยแดดที่ได้จูงกันมาบา
ได้แล้ว ตอนนี้น้องหงกับหิมก็เที่ยวงานแล้วแล้ว
กำลังจะไปหาแม่แต่ครับ
ขึ้นรถแล้ว กำลังเกียนออกไปหาแม่แต่
แม่ครูแต่เพิ่นอยู่โรงเรียน
แม่ครูแต่เพื่อนนั้น แมน โทรไปหาเมื่อกี้นี่ว่าอั่นกำลังแต่งหน้าอั่นพอดีแล้วว่าซั่น เสียดายบ่ได้มาเบิ่งอันงานเพิ่นอันพานักเรียนมาลำมันไว้เพิ่นว่ายี่สิบกว่าคน
จ้ะพานักเรียนมาฟ้อนรำ
บ่ เสียดายบ่บ่ได้มาเบิ่งแม่ครูเพิ่นอันงานแม่ครูเพิ่นเนาะ
อาจจะเป็นพิธีเปิดงานครับที่แม่ครูมาพานักเรียนมาฟ้อน
แม่นจ้ะประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอันนี้ก็จะไปขายของอ้ายเพิ่นก็จะเป็นงาน งานอันแบบ มีแต่
คล้ายๆงานเจ้าปู่แต่ว่าอยู่นี่เป็นงานพระธาตุพนมจำลองครับผม งานเจ้าปู่หนองศรี
แต่ก็
คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันแต่ว่างานหนองกรุงศรีจะใหญ่กว่าเนาะของขายจะหลายกว่าแต่ว่ามาเรื่องความงามกันนี่ต้องงามกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมีพระธาตุ
งามกว่าอยู่เลย พระธาตุพนมจำลองครับผม
<laughs> โอ้ยจับช้างครั้งแรก ว่า
รู้สึกจังได
ฮะ
รู้สึกจังได
เป็นเป็นยันๆอยู่ <laughs> แต่ก็อยากจับเนาะได้จับสัมผัสบ้างแล้ว
น่าซักใหญ่เลยนะสร้าง
<laughs> ได้ผูกแขนพร้อม
ได้จับช้างก็ถือว่าเป็นมีบุญอีก
ผูกแขน
อีกแล้วครับ
มีบุญนะได้จับช้างซื้อช้างมาซื้อน้องมะลิจ้ะ
ปักกิบหน่อยทั้งหัว
จ้ะ ว่ายังไม่ผู้ใดไปปักให้
เป็นน้องมะลิเพศเมีย
เป็นน้องมะลิเป็นผู้หญิง
นะครับไปหาแม่แต่จะเข้ากัน
เมื่อกี้อยู่อำเภอมันว่า
อืม
อยู่อำเภอกับบ้านติดกันเลย อันนี้เขาก็จะไปโรงเรียน
ไม่เลี้ยวไปไหนข้างหน้า
ไปโรงเรียนหาแม่ครูแต่ อ๋อฮะ มาแล้ว แม่เพิ่นออกมาท่าเลยไอ้
เพราะว่าอ่ามื้อนี้นี่เขาเอิ้นว่านางนางรำเกียรติยศหน่วยงานราชการเพิ่นขอโรงเรียนแม่นเพิ่นก็ขอขอเยอะมาก ขอยี่สิบได้เยอะกว่ายี่สิบก็ได้ของโรงพยาบาลก็สิบอิหยังประมาณนี้นั่นนะก็เลยก็เลยแต่งตัวกันแล้วก็ประมาณสี่โมงครึ่งถึงจะลงไป ไปเตรียมถ่ายรูปถ่ายอะไร แต่ว่าซ้อมใหญ่น่าจะประมาณหกโมงเย็นรำจริงน่าจะประมาณนี่แหละโรงเรียนแม่ในทำงานอยู่นี่
จ้ะ
อันนี้ห้องประชาสัมพันธ์ฉันไปมาหากันมานี่จะ
จ้ะ
ประกาศโรงเรียนอ๋ออันนี้
โอ้จ้ะ
แม่ครูแต่ครับ
คนไหนเขาคนให้เจอ
สอนอยู่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคมครับผม
อันนี้เป็นโรงเรียน
เป็น
สั้น
แม่เพิ่นก็ติดตามในช่อง YouTube
มัธยมประจำอำเภอคือจังไง
ถูกชะตากับน้องหงครับผม
ไอ้น้องศรีวิทยาวิทยาอย่างวิทยา
วิทยาคารครับ
เออที่นั่นแหละ
วิทยาคาร
มาทำงานไหน
นี่ครับ แม่แต่ก็แวะไปหาน้องหงสองสามรอบแล้วครับ วันนี้ก็เลยพาน้องหงมาหาแม่แต่อยู่โรงเรียน
วันที่สามเมษา
จ้ะ
แม่ครูแต่ก็สิได้พานักเรียนไปฟ้อน
เอาไปเรื่อยๆล่ะ
เป็นตะเย็นดี
อยู่ พระธาตุพนมจำลองแล้วครับ
แต่ว่าช่วงนี้คือใบไม้มันร่วง
ถวายพระพรเปิดงานนะครับ
ก็จะมีงานจักหน่อย
พระธาตุอันคิดว่ามีแต่อยู่ทางอันอยู่ทางนกพระธาตุพระธาตุยังนี่ก็มี
นครพนม
อ๋อ อันนี้มันมีตำนานยาวเลยสิแม่สิเว้าสู่ฟังว่าอันนี้ก็คือเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองเลย
จ้ะ
เป็นจำลองเลยในประเทศไทยมีที่เดียว
จ้ะ
ทำที่เดียว ตำนานมันมีเดี๋ยวแม่สิเว้าสู่ฟัง
จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้ะ
ครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอตั้ง
ครับผม ลาแม่แต่แล้วครับก็สิได้กลับบ้านไปเฮ็ดงานครับผมบัดนี้
จ้ะน้องก็จะไปขายของ
น้องก็สิไปขายของอยู่ร้านกับปู่กับย่า
ออกมาเที่ยวจากข่าวแล้วก็มาหาแม่แต่อยู่โรงเรียนอยู่มองเห็นงานแม่แต่แม่แต่กำลังแต่งตัวเตรียมไปรำเมื่อแลง พาคนไปรำยี่สิบกว่าคนจ้ะ อยากมาเบิ่งอยู่แต่ว่าอายเพิ่นขาเข้างานอันนี้ก็ขายของ
เอาเป็นมื้อว่างๆครับสิได้มาเล่นมาเยี่ยมแม่แต่อีกเทื่อหนึ่ง
จะพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำเนาะ ขี่รถไปแม่แต่บอกว่าบอกอันบอกบ้านบอกหยังให้เบิ่งมองนั้นมองนี่ค่ะว่าเพื่อแบบอยากมาเล่นน้ำก็มาได้นะ
ครับ เดี๋ยวก็สิได้กลับไปงานแล้วครับแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับผม
จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ